สวัสดีค่ะ มาพบกับ Teacher เพ็ญศรีในกิจกรรม Cooking นะคะ วันนี้ Teacher เพ็ญศรีก็มีเมนูขนมแสนอร่อยให้เด็กๆได้ลองทำกัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เมนูในวันนี้ก็คือ ปังโรลม้วนเสียบนะคะ ซึ่งมีขั้นตอนง่ายๆทำเพียง 4 ขั้นตอนเองนะคะ เด็กๆลองพูดและทำตาม Teacher นะคะ 1. ทา 2. ม้วน 3. ตัด 4. เสียบ อีกรอบหนึ่งนะคะ 1. ทา 2. ม้วน 3. ตัด 4. เสียบ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูวัตถุดิบและอุปกรณ์ในการทำนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ วัตถุดิบในการทำนะคะ 1. ขนมปัง
Bread.
2. แยม
Jam.
3. ไม้พาย 4. ไม้เสียบ
Skewer.
5. มีด
Knife.
6. เขียง
Cutting board.
เมื่อเรารู้จักวัตถุดิบและอุปกรณ์ในการทำแล้ว ต่อไปเราลองไปทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำขนมปังมาวางไว้บนจานแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำแยมสตรอเบอรี่นะคะ มาทาให้มันทั่วๆแผ่นขนมปังนะคะ โดยใช้ไม้พายนะคะ ทาไปทั่วๆเลยค่ะ ให้มันเต็มแผ่นเลยนะคะ เมื่อเราทาทั่วเต็มแผ่นแล้ว เราก็ม้วนขนมปังนะคะ วิธีม้วนนะคะ เราจะม้วนขนมปังเข้าหาตัวเองนะคะ เด็กๆจับมุมขนมปัง แล้วค่อยๆม้วนนะคะ เข้ามาหาตัวของเรานะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเมื่อเราม้วนขนมปังเสร็จแล้ว เราก็นำเขียงมากับมีดนะคะ มาหั่นขนมปังให้เป็นชิ้นๆนะคะ เมื่อเราหั่นเสร็จแล้ว เราก็นำไม้เสียบไปเสียบลงบนขนมปังนะคะ เป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปวางไว้บนจานนะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าที่เด็กๆจะพอรับประทานนะคะ จิ้มไปเลยค่ะ นะคะ มาวางไว้ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ หน้าตาปังโรลม้วนเสียบของ teacher ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเจอกันในคลิปต่อไป เด็กๆลองไปทบทวนขั้นตอนในการทำปังโรลม้วนเสียบกันก่อนนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ 1 ทา 2 ม้วน 3 ตัด 4 เสียบ อีกรอบนึงนะคะ 1 ทา 2 ม้วน 3 ตัด 4 เสียบ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเมนูปังโรลม้วนเสียบของ teacher ในวันนี้ เด็กๆชอบกันหรือเปล่าคะ ถ้าชอบแล้วอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้ teacher ดูด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย